มันอย่ามาใกล้
ตึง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 
อย่า อย่าให้มันเดินเองดิอย่าไปแย่มันดิมันดูเหมือนมันไม่ขยับ
ให้มันเดินเองเหรอ
ให้มันขยับแย่ตูดมันเหมือนเมื่อกี้มันจะได้ขยับ
ตึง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 
พ่อไม่ต้องขยับมือมันมันไม่รู้ว่าว่าตัวมันขยับ มันนึกว่าพ่อคนนึกว่าพ่อขยับ
หล่นละ
หาเรื่อง
เอาเอาถ่ายถ่ายถ่ายเด็กเอาถ่ายนี้ก็ได้อ่ะ วิ่งตึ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 งเขาจะบอกอุ้ย คนเล่นตะขาบได้ ตึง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 
ไม่เห็นหน้าคนเล่น
ไม่หรอก ไอ้ไว้
ไว้เอาไว้ไว้เร็วไว้วิ่งหนี
ไอ้ไว้
แมววิ่งหนี
เดี๋ยวหาว่าทั้งคนมีของขอดูด้วย
เดี๋ยวเขาพาไปออกรายการนะมึงพ่อ
มันเอาทุเรียนมาซับหัวที่ว่านะ
เอาขึ้นมันมืดแล้วมันไม่สบอ้ายกลัว
ก็ทำแบบน่ากลัว เอาหายไปไหน เอาไว้เอาไว้ เอาแมวมาช่วยด้วย แมวมาช่วยช่วย
แมววิ่งหนี
ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นไหนช่วยกู มึงเสือกมึง
พอพอแล้วเพื่อน เอาขึ้นอุ้มขึ้นจับขึ้น จับขึ้น
เอาก็ทำให้มันตกใจไง
ยายวรนาถ ขยับไปมืดมืดมันมืด
เอาเอาเอาดินอย่างนี้ก่อน
พุงน่ะ
เดี๋ยวขำโอ้
คุณยายวรนาถทายาทอสูรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว